อืม
ไอ้พวกขี้โม้ทั้งหลายที่ออกมานะผมไม่ได้บอกว่าใครนะไอ้ขี้คุยทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่าโอ้ป้องกันไม่ติดคุกอะไรเนี่ยคือพวกนี้พวกที่หลอกลวงสังคมไม่มีแล้วครับจะรู้ได้ไงล่ะคดีผู้กำกับโจ้คดีอะไรจะแพ้ชนะใครจะรู้ล่ะมันต้องไปสืบพยานก่อนนะครับ
อืม
มาดิวัยรุ่น
ถ้ามีคนมาท้าเราหน้าบ้านจะด้วยวิธีการพกมีดพกปืน เอาอะไรโยนเข้ามาในบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะมาท้าทายมาอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่สมัครใจวิวาทเนี่ยแนวคำตัดสินของศาลฎีกาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในบ้านศาลฎีกาบอกว่าถ้าเราไม่สมัครใจจะวิวาทหรือจะต่อสู้นะกับคนตายเนี่ยก็ชอบที่จะไม่ตอบโต้แล้วก็ไม่ว่าใครจะลงมือก่อนหลังนะศาลฎีกาบอกไม่ใช่สาระสำคัญเมื่อสมัครใจวิวาทออกนอกบ้านแล้วถือมีดออกไปแล้วไปฆ่าเขาตาย
ครับ
การกระทำของเราอ้างป้องกันไม่ได้อันนี้คือแนวคำตัดสินของศาลฎีกาคำพิพากษาฎีกาที่
ครับ อ๋อ
หนึ่งแปดห้าแปดหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อืม
คือคือคือกรณีของบาสเนี่ยเราไม่สามารถจะไปตัดสินได้ว่าผิดหรือถูกนะ เพราะว่าเราต้องไปดูว่าหลักฐานในสำนวนตำรวจมีอะไรบ้างประจักษ์พยานคลิปเคลิบต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เท่าที่ผมทราบจากตำรวจเนี่ยเขาเขาไม่เปิดเผยเลยนะแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ใครเลยแม้กระทั่งรายการของโหนกระแสกรรชัยเขายังไม่ให้สัมภาษณ์เลยเพราะว่าคดีนี้เขาค่อนข้างจะเก็บความลับในสำนวนเราก็ไม่รู้ในสำนวนตำรวจมีอะไรบ้างแต่การที่บาสวิ่งออกไปเนี่ยถ้าดูจากแนวคำตัดสินของศาลฎีกาเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะเป็นลักษณะของการสมัครใจวิวาทถ้ามองว่าการวิ่งออกไปตามแนวฎีกาเนี่ยเป็นสมัครใจวิวาทเนี่ยนะแล้วไปฆ่าคนตายถึงสองศพเนี่ยอันนี้บาสก็เหนื่อยอยู่แต่ถ้าบาสสามารถไปอธิบายกับศาลได้ว่าถือมีดสองเล่มเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัวอย่างไรเนี่ยก็ไปอธิบายกับศาลถ้าศาลเชื่อก็รอดถ้าคนตายสองศพเนี่ยโทษมันสูงสุดก็ประหารชีวิตแล้วการแทงคืนซ้ำๆหลายๆครั้ง
อ๋อ ครับ ครับ อืม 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 อ ม
ศาลฎีกาถ้าจะอ้างป้องกันก็ถือว่าเกินกว่าเหตุ เพราะว่าเราไม่สามารถจะบอกหรอกครับว่าบาสป้องกันตัวคนที่พูดแบบนี้ก็เรียกว่าคนที่โกหก
อืม
สังคมคนที่ทรยศต่อวิชาชีพเพราะอาชีพทนายเนี่ยเราไม่สามารถจะไปฟันธงว่าคดีจะแพ้ชนะคนพวกนี้คือคนที่ทรยศต่อวิชาชีพอาชีพทนายก็ห้ามรับประกันเนอะชนะแน่ป้องกันไม่ต้องติดคุกอันนี้คือเป็นคนที่ทำผิดมรรยาททนายความเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
ไอ้พวกขี้โม้ทั้งหลายที่ออกมานะผมไม่ได้บอกว่าใครนะไอ้ขี้คุยทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่าโอ้ป้องกันไม่ติดคุกอะไรเนี่ยคือพวกนี้พวกที่หลอกลวงสังคม นะไม่มีแล้วครับจะรู้ได้ไงล่ะคดีผู้กำกับโจ้คดีอะไรจะแพ้ชนะใครจะรู้ล่ะไม่มีใครรู้หรอกมันต้องไปสืบพยานก่อนนะครับท่านเข้าใจฮะคือป้องกันหรือหรือว่าเกินสมควรแก่เหตุหรือว่าบันดาลโทสะหรือว่าสมัครใจวิวาทออกได้สี่หน้าแต่ถ้าแพ้ก็ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตก็วัดกันไปอย่าไปฟังคนขี้โม้นะครับบอกว่าโอ้โหป้องกันป้องกันป้องกันคุณรู้ได้ไงล่ะคุณไม่ใช่ศาลนะคนตัดสินคือศาลไม่ใช่พวกคุณ
อืม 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 อืม
แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยเนี่ยชอบความสะใจสองคนเนี่ยนะโอเคเป็นคนเกกมาเลเกมาเลมาหาเรื่องเขาตายแล้ววันเผาคุณไปดูคอมเมนต์เนี่ยเผาขยะตายซะดีสมน้ำหน้าสะใจสมควรแล้วโอ้โหคุณดูดิขนาดเขาตายไปแล้วยังด่าเขาเลยอ่ะก็แสดงเอามันเอาสะใจชอบใช้ความรุนแรงนะครับ
อืม อืม
นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็นะพออ่าอย่างกรณีในบาสเนี่ยไปฆ่าเขาตายสองศพคนก็ออกมายกย่องมีคนเห็นอกเห็นใจนี่คือสังคมไทยเรามันเป็นอย่างนี้
อา อืม
นะครับมันเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆแล้วก็เรื่องกระแสซึ่งความจริงเนี่ยเราต้องหยุดยั้งพฤติกรรมเรื่องความรุนแรงต้องขอโทษต้องแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียคนตายถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูกอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องเราเราจะต้องอโหสิกรรม นะแล้วคนที่ไปฆ่าเขาตายเราก็ต้องสำนึกถึงสิ่งที่เราทำไปไม่ใช่แบบโอ้โหผมไม่ขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะฆ่าคนตายสองศพนี่ไม่เรียกว่าทำอะไรผิดก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสันติวิธีและผมไม่สนใจหรอกกระสงกระแสอะไรทัวร์เธออะไรนี่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าอะไรเราเป็นนักกฎหมายต้องยึดหลักกฎหมายยึดแนวคำพิพากษาฎีกาเราจะต้องไม่บิดเบือนสู้กันสามศาลก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักเจ็ดปีเลยฮะประมาณสักหกเจ็ดปี
อืม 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 ครับ
และคนที่เป็นผู้ต้องหาอย่างนายบาสก็ทนทนทุกข์ทรมานใจไปเรื่อยๆคุณจะไปรู้ได้ไงว่าคดีจะแพ้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวนตำรวจ
อืม
ไม่ใช่ลมปากของพวกที่พูดทุกวันเนี่ยตามโซเชียล
อืม
กองเชียร์ยอดไลค์ยอดแชร์ไม่สามารถทำให้คุณชนะคดีได้ต้องไปดูพยานหลักฐานในสำนวนตำรวจซึ่งไม่มีใครรู้หรอก
อืม